สุขีมันเสมอมั่นเครือเกาย่อนคึดฮอดซุ่มพี่น้องเจ้าจังโง่โคงดอกตาวมาสละครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องบ้านเฮาคู่ผู้สุคนเด้อครับเด้อผู้กำลังติดตามช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพ นะครับโดยมีบักหลามอสเมืองชุมแพครับดำเนินรายการอยู่ณขณะนี้พี่น้องครับช่องนี้ผมมีหลากหลายเรื่องเล่าครับมาเว้าสู่พี่สู่น้องนะครับนำเอาภาพเก่าๆนะครับมาเป็นตัวประกอบ อธิบายขยายความเรื่องเล่าต่างๆบทความต่างๆสู่พี่น้องบ้านเฮาฟัง ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมจะแนะนำการก่อบ้านสร้างเมืองที่ไปที่มาการเกิดขึ้นของจังหวัดต่างๆในเขตภาคอีสานบ้านเฮานะครับและก็มื้อนี้เป็นคิวของจังหวัดเลยนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่สวยสดงดงามมีธรรมชาติที่หลากหลายละเมืองเลยก็ได้นะครับพี่น้องครับ ซึ่งจังหวัดเลยเนี่ยนะครับผมขออนุญาตนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังแนะนำพี่น้องฟังเป็นหลายยุคหลายตอนหลายช่วงนะครับแต่ว่าสิอยู่ในคลิปเดียวนี่แหละครับแต่ว่ามันมีหลายยุคครับซึ่งเรื่องเล่าของเมืองเลยเนี่ยครับผมจะเว้าถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ให้ฟังซะก่อนแถบทินดินแดนที่เป็นที่ตั้งของจังหวัดเลยในปัจจุบันนี้นะครับในยุคก่อนประวัติศาสตร์เพิ่นบอกว่าเป็นชุมชนมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณพุ่นละมีหลักฐานทางโบราณคดีนะครับบ่ว่าสิเป็นเครื่องมือหินซึ่งเป็นโบราณวัตถุสมัยก่อนประวัติศาสตร์และก็สมัยประวัติศาสตร์นอกจากนี้ยังมีซุ้มขวานหินขัดกำไลหินนะครับพบพ้ออยู่ส่วนหลายในเขตอำเภอเชียงคาน ซึ่งเชื่อกันว่า กลุ่มชนแถบนั้นเนี่ยนะครับเพิ่นพากันดำรงชีวิตภายใต้สังคมเกษตรกรรมมีการกำหนดอายุไว้ประมาณ เก้าพัน ปี สี่พัน ปี แล้วก็ สองพัน ปีส่วนยุคสำริดพบหลักฐานที่ทำให้สันนิษฐานได้ว่ามีการขุดแร่เหล็กและทองคำในบริเวณอำเภอปากชมและอำเภอเมืองเลยได้นำขึ้นมาใส่ บาดที่นี่ยุคประวัติศาสตร์บัดนี้ครับเมื่อกี้นี่เว้าถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์บัดนี้มาเว้าถึงยุคประวัติศาสตร์ ได้พบหลักฐานใบเสมาในพื้นที่อำเภอวังสะพุงอายุประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีซึ่งเป็นยุคทวารวดีครับและได้พบแหล่งโบราณคดีในพื้นที่อำเภอภูหลวง ซึ่งคาดว่าจะมีอายุใกล้เคียงกัน และในเขตพื้นที่นี้ก็ได้มีชุมชนซึ่งมีความเจริญจนมีสภาพเป็นเมืองขึ้นนะครับอาทิเมืองดานทรายเมืองเชียงคานเมืองทาลี ส่วนเมืองเลยนี่นะครับได้ยกฐานะจากชุมชนบันแห่ที่ตั้งอยู่ริมห้วยน้ำหมานซึ่งไหลจากภูเขา ซื่อภูผาหมานเป็นเมืองในปี สองพัน สามร้อยเก้าสิบหก โดยตั้งชื่อเมืองตามแม่น้ำใหญ่ว่าเมืองเลย ว่าที่นี่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เขตพื้นที่ที่ผมกล่าวไปดังต้นนี้ขึ้นตรงกับเมืองลมสัก พร้อมทั้งแต่งตั้งหลวงศรีสงครามหรือว่าท้าวคำแสนเป็นเจ้าเมืองคนแรกเด้อครับเด้อ บาดที่นี่มีนักสำรวจชาวฝรั่งเศสครับชื่อว่าเอเจียนเอมินิเย่ได้เดินทางมาค้นหาศิลาจารึกและได้เดินทางมาถึงเมืองเลยเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ครับได้บอกไว้ว่าบรรยากาศสภาพบ้านเมืองซึ่งได้อ้างถึงข้อมูลการบันทึกของมูโฮนักสำรวจชาวฝรั่งเศสคือกันครับซึ่งอันคุณมูโฮเนี่ยนะครับเพิ่นได้เดินทางมาสำรวจก่อนนะครับสำรวจอยู่เมืองเลยนี่ก่อนในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่ เพิ่นบอกไว้จังสี่ครับว่าสภาพบ้านแห่นี่ครับตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งห้วยน้ำหมานประกอบด้วยกระท่อมประมาณสองร้อยหลังครับตั้งอยู่บนพื้นที่สูงน้ำท่วมบ่ถึงหมู่บ้านตั้งเรียงรายอยู่ใต้ร่มไม้ผลใกล้กับทงนาและกับแม่น้ำเลยนี่สามารถเดินทางล่องเรือได้ในฤดูน้ำหลากเท่านั้นนะครับประชาชนครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเกษตรกรและอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นกรรมกรทำงานอุตสาหกรรมผลิตซุ้มอุปกรณ์การไถนามีดอิโต้นะครับเพื่อนำไปจำหน่ายในทั่วจังหวัดต่างๆจังหวัดใกล้เคียงจนว่าเดินทางไปขายเลยโคราชไปก็มีนะครับเพิ่นบันทึกไว้จังสั่นและมีการบันทึกไว้เป็นที่น่าสนใจครับเพิ่นบอกว่าคนเมืองเลยเนี่ยเวลาไปคลองสร้างป่าเนี่ยเพิ่นจะเดินทางไปคลองสร้างป่าอยู่แถบภาคใต้ของจังหวัดเลยน่ะนะครับในเขตภูหลวงแล้วก็เขตภูเขียวช่วงเวลาจะออกเดินทางไปทำการคลองสร้างพวกเขาก็สิทำการบวงสรวงวิญญาณโดยมีเสือกยาวซึ่งมีบ่วงคล้องเอาช้างและก็จะมีเข้าของต่างๆในพิธีการบวงสรวงบ่ว่าสิเป็นเหล้าเป็นเป็ดเป็นไก่นะครับนี่คือของบวงสรวงก่อนสิออกเดินทาง นอกจากนั้นนายพรานผู้นำนี่เพิ่นก็จะได้แนะนำว่าห้ามภรรยาทำการตัดผมหรือรับแขกบ้านต่างเมืองให้เขามาพักในบ้านของเจ้าของโดยเด็ดขาดถ้าเกิดว่าบ่ปฏิบัติตามข้อห้ามเหล่านี้ก็จะทำให้ช้างที่คล้องมานั้นได้หลุดมือไปได้นะครับ จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่หรือราวรศ. หนึ่งร้อยสิบครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสังเกตเห็นว่าฝรั่งเนี่ยตั้งท่าจะลุกลามพระราชอาณาเขตจึงได้จัดการปกครองพระราชอาณาเขตเป็นมณฑลขึ้นและในปีพ.ศ. สอง พันสี่ร้อยสามสิบห้า ครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้จัดระบบการปกครองขึ้นใหม่เมืองเลยจึงแยกจากเมืองลมสักยกฐานะขึ้นเป็นเมืองโดยให้ขึ้นตรงกับมณฑลลาวพวนซึ่งมีการตั้งกองบัญชาการอยู่ที่เมืองหนองคายก่อนที่จะได้ย้ายกองบัญชาการมาตั้งอยู่ที่บ้านหมากแข้งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหกหรือราวรศ. หนึ่งร้อยสิบหกนั่นเองนะครับและก็ได้มีการเปลี่ยนเป็นมณฑลอุดรภายหลังและต่อมาครับเมืองเลยได้ถูกยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยระเบียบบริหารแห่งราชอาณาจักรไทยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับซึ่งตอนนั้นก็มีอำเภอต่างๆประกอบไปด้วย หนึ่ง อำเภอกุดปองนะครับอำเภอกุดปองนี่ก็คืออำเภอเมืองเลยในปัจจุบันนี่แหละครับสองก็คืออำเภอทาลีสามอำเภอด่านซ้ายซึ่งอำเภอด่านซ้ายนี่ได้โอนย้ายมาจากเมืองพิษณุโลกด้วยครับเด้อส่วนอำเภอที่สี่ก็คืออำเภอวังสะพุงครับอำเภอวังสะพุงนี่โอนย้ายมาจากเมืองลมสักห้าก็คืออำเภอเชียงคานอำเภอเชียงคานนี่ถูกโอนย้ายมาจากเมืองพิชัยครับพี่น้องครับ นอกจากนี้ในประวัติศาสตร์เพิ่นบอกว่าจังสี่ครับเมืองเลยเนี่ยก่อตั้งโดยชนเผ่าไทยที่สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษที่ก่อตั้งอาณาจักรโยนกเชียงแสนโดยพ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองเพิ่นได้มีการพาผู้คนอพยพออกจากอาณาจักรโยนกเชียงแสนซึ่งได้ล่มสลายลงแล้วนะครับเดินทางผ่านดินแดนเข้ามาในเขตล้านช้างข้ามลำน้ำเหืองไปอยู่ทางฝั่งขวาของน้ำมันและก็เดินทางมาถึงบริเวณที่ลาบพ่อขุนผาเมืองได้ตั้งบ้านด้านขวาซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในบริเวณชายเนินหน้าด่านขวาซึ่งมีซากวัดเก่าอยู่ในแปลงนาของเอกชนระหว่างหมู่บ้านห้วยแหลมกับหมู่บ้านนาเบียของอำเภอด่านซ้ายนั่นนะครับส่วนพ่อขุนบางกลางหาวครับได้แบ่งไผ่พ้นข้ามลำน้ำมันไปทางฝั่งซ้ายสร้างบ้านด่านซ้ายต่อมาได้อพยพเลื่อนขึ้นไปตามลำน้ำไปสร้างบ้านหนองคู่และได้นำน้ำหมู่บ้านด่านซ้ายมาขนานนามหมู่บ้านหนองคู่ใหม่เป็นเมืองด่านซ้ายและต่อมาก็ได้พาอพยพกันไปอยู่เมืองบางยางโดยมีพ่อขุนผาเมืองอพยพผู้คนติดตามไปที่เมืองลาดและก็เชื่อว่าเมืองลาดเนี่ยเป็นเมืองศรีเทพอยู่ในท้องที่อำเภอศรีเทพอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์และตั้งด่านซ้ายเป็นเมืองนาดานทางทิศตะวันออกของบางยางนั่นเองครับพี่น้องครับ นอกจากนี้ในประวัติศาสตร์เพิ่นยังบอกว่ายังมีชาวโยนกกลุ่มหนึ่งได้อพยพมาตั้งบ้านเรือนอยู่ระหว่างชายแดนตอนใต้ของอาณาจักรล้านนาต่อแดนล้านช้างอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะอพยพหนีภัยสงครามข้ามลำน้ำเหืองมาตั้งเมืองเซไลขึ้น ซึ่งเมืองเซไลเนี่ยครับสันนิษฐานว่าอยู่ในท้องที่หมู่บ้านทรายขาวตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงนะครับจากหลักฐานในสมุดข่อยก็จะมีการค้นพบว่าเมืองเซไลเนี่ยอยู่ด้วยความสงบร่มเย็นจนกระทั่งถึงสมัยเจ้าเมืองคนที่ห้าบัดที่นี้ก็ได้มีทุกขภัยข้าวยากหมากแพงฝนฟ้าบ่ตกต้องตามฤดูกาลประชาชนเกิดความเดือดร้อนครับจึงได้พากันอพยพย้ายกันเดินทางตามลำน้ำเซไลมาถึงบริเวณที่ลาบระหว่างปากลำห้วยน้ำตกแม่เซไลจึงได้ตั้งบ้านเรือนขึ้นและขนานนามว่าบ้านแห่ ส่วนในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหกครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพิจารณาเห็นว่าหมู่บ้านแห่เนี่ยครับซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งห้วยน้ำมันและอยู่ใกล้กับแม่น้ำเลยมีผู้คนอาศัยมากขึ้นหลายขึ้นกว่าเก่าสมควรแล้วจะได้ตั้งเป็นเมืองเพื่อประโยชน์ในการปกครองอย่างใกล้ชิดจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งเป็นเมืองและเรียกชื่อตามนามของแม่น้ำเลยว่าเมืองเลยให้ไปขึ้นต่อเมืองเพชรบูรณ์อีกเทื่อหนึ่งนะครับบาทที่นี่ต่อมาในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบครับได้มีประกาศใส่พระราชบัญญัติลักษณะการปกครองพื้นที่รศหนึ่งร้อยสิบหกแบ่งการปกครองออกเป็นสามอำเภออันได้แก่อำเภอกุดปอง สอง อำเภอทาลีซึ่งตั้งอยู่แถวเขตตำบลอาฮีแต่ณตอนนั้นได้ถูกลดบทบาทเป็นตำบลเพราะว่าอยู่ไกลลำน้ำเหืองเป็นผลมาจากการเสียดินแดนให้ลาวโดยประเทศฝรั่งเศสอำเภอที่สามก็คืออำเภอหน้ากอกซึ่งอำเภอหน้ากอกนี่ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศลาวด้วยครับเด้อบาดที่นี่ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสองฮอดปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าได้เปลี่ยนชื่อเมืองเลยเป็นบริเวณลำน้ำเลยพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าฮอดปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเปลี่ยนชื่อบริเวณลำน้ำเลยเป็นบริเวณลำน้ำเหืองและในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบได้มีประกาศของกระทรวงมหาดไทยลงวันที่สี่มกราคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบได้ยกเลิกบริเวณลำน้ำเหืองให้คงเหลือไว้เฉพาะเมืองเลยโดยให้เปลี่ยนชื่ออำเภอกุดปองเป็นอำเภอเมืองเลยครับพี่น้องครับบัดที่นี้ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้ากรมมหาดไทยได้ออกใบบอกพญาสุริยวงศาเจ้าเมืองลมสักกราบบังคมทูลว่ามีตราพระราชสีโปรดเกล้าขึ้นไปว่าเมืองเลยเมืองแก่นท้าวเมืองขึ้นของเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยครับได้ร้องกล่าวโทษเมืองเพชรบูรณ์จึงโปรดให้เจ้าเมืองลมสักไปดูแลเมืองเลยเมืองแก่นท้าวจนกว่าคดีจะเสร็จสิ้น ในกรณีของพระยาสุริยวงศาเนี่ยเพิ่นเห็นว่าพระศรีสงครามเจ้าเมืองของเมืองเลยครับชราภาพแล้วอายุเล่าประมาณแปดสิบปีแล้วก็เกรงว่าจะรับราชการต่อไปบ่ได้จึงได้ขอพระราชทานเลื่อนขึ้นเป็นจางว่างกำกับดูแลราชการและได้ขอพระราชทานท้าววรบุตรว่าที่อุปหาสเป็นพระศรีสงครามเจ้าเมืองเลยรับราชการฉลองพระเดชพระคุณสืบต่อไปล่ะครับพี่น้องครับ นี่ก็ถือว่าเป็นประวัติความเป็นมาของจังหวัดเลย ซึ่งอยากจะฝากพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สุคนครับ โดยเฉพาะลูกหลานชาวเมืองเลย ผู้ใดมีโอกาสติดตามช่อง YouTube มิสเตอร์มอดเมืองชุมแพ โดยบักหลามอดเมืองชุมแพเป็นคนนำเสนออยู่ตอนนี้ ให้ได้แชร์ซอยแชร์ซอยกดติดตาม เพื่อเป็นการศึกษารู้ความเป็นมาของบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ หรือถ้าเกิดว่าจะเป็นความเมตตายิ่งกับพี่น้องบ้านเฮาผู้ติดตามผมอยู่นะครับ อยากจะแนะนำให้ผู้อื่นได้ติดตามช่องของผมก็สามารถซอยแชร์กันไปหลายๆเด้อครับเด้อ เพราะว่าช่องนี้อนาคตต่อๆไปผมก็สิลงคลิปเกี่ยวกับการบอกเล่าเรื่องเล่าความเป็นมาของประวัติศาสตร์ต่างๆบ่ว่าสิอยู่ในเขตอีสานบ้านเฮาหรือจะเป็นภูมิภาคอำเภอจังหวัดอื่นๆ หรือแม้แต่เป็นเรื่องเล่าที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็ถือได้ว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องน้อยๆที่จะเป็นจดหมายบันทึกเอาไว้ในรูปแบบของ YouTube ฝากพี่น้องบ้านเฮากดแชร์กดไลค์กดถูกใจและก็แนะนำคนอื่นๆเขาไปตลอดไปนะครับพี่น้องครับ เอ้าเวลาเบิดแล้วบัดนี้ครับผมสิได้จากลาพี่น้องไปซะก่อนมื้อนี้บักลามอดเมืองชุมแพพร้อมกับช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพต้องโบกมือลาไปก่อนบ๊ายบายครับไซโยนาระสวัสดีครับ